สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้ทางร้านนะคะมาเปิดตัวสินค้าใหม่นะคะตัวปั๊มน้ำอัจฉริยะนะคะของยี่ห้อ Onsen นะคะตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นท็อปขึ้นนะคะจากที่ตัวแรกนะคะตัวนี้เป็นตัวเล็กจิ๋วแต่แจ๋วนะคะก็คือตัวนี้ประสบความสำเร็จมาแล้วนะคะแต่ด้วยที่แบบว่าลูกค้าค่ะอยากจะได้ตัวที่ใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็เป็นระบบอินเวอร์เตอร์ดูดีขึ้นใช้น้ำได้แรงขึ้นนะคะเราเลยมาตอบโจทย์ลูกค้าโดยการที่เราทำตัวนี้ขึ้นมานะคะนี่นะคะดูเทียบขนาดกันคือมันจะคนละไซส์เลยแล้วก็มอเตอร์ก็จะใหญ่กว่านะคะ แต่ถ้าใครสนใจตัวนี้ก็ยังสั่งซื้อได้นะคะเราก็ยังมีจำหน่ายส่วนเดี๋ยวเรามาอธิบายตัวนี้กันนะคะตัวนี้จะเป็นตัวอินเวอร์เตอร์นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เป็นปั๊มน้ำอัตโนมัตินะคะด้วยที่แบบตัวนี้อะค่ะมันจะมีเซ็นเซอร์นะคะตัดน้ำอัตโนมัตินะคะจากปกติตัวนี้จะไม่มีเดี๋ยวเรามาเทียบดูกัน นี่นะคะเห็นปะ ไม่มีนะคะแต่ตัวนี้นะคะจะมีระบบเซ็นเซอร์นะคะราคามันก็เลยอาจจะแพงขึ้นนะคะโดยที่แบบว่าถ้าน้ำมันไม่มีการไหลผ่านตัวเครื่องเลยตัวนี้จะตัดอัตโนมัตินะคะก็คือเขาเรียกว่าแผงวงจรอัจฉริยะนั่นเองนะคะ แถมตัวนี้นะคะจะเป็นใบพัดทองเหลืองแท้ๆนะคะทำให้แบบว่าไม่เป็นสนิมง่ายนะคะแล้วก็ ด้วยตัวนี้มาดูคุณสมบัติการตัวนี้นะคะจะอยู่550 วัตต์เลยนะคะแรงๆกันไปเลยนะคะแล้วก็ปริมาณน้ำ50 ลิตรต่อนาทีดูดลึก 9 เมตรนะคะแล้วก็มี IP44 นะคะก็คือป้องกันความชื้นนะคะทำให้แบบมอเตอร์อะค่ะทำงานได้ดีขึ้นเหมือนแบบไล่ความชื้นออกจากตัวเครื่องได้ดีขึ้นนะแล้วก็มี ISO 9001 อันนี้คือเราผ่าน QC มาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ท่อขนาด 1 นิ้วออก 1 นิ้วนะคะมาพร้อมฝาครอบนะคะแล้วก็มอเตอร์ตัวนี้ก็เป็นทองแดงมาพร้อมฐาน ABS อย่างดีนะคะเราก็แถมฟุตวาล์วไปให้1ชุดด้วยนะคะตัวนี้เป็นกันน้ำไหลย้อนกลับนะคะเวลาที่ลูกค้าไปใช้ในสวนนะคะเราสามารถที่จะใส่ตัวนี้ได้แล้วก็มีข้อต่อให้ใส่สายย่างอะไรอย่างนี้ โอ เค ตัวนี้มอเตอร์ก็ใหญ่ด้วยนะอย่างที่บอกแล้วก็มีพร้อมใบพัด ระบายนะคะด้านหลังนะคะอย่างดีแล้วก็ตัวนี้จะมีครีบระบายความร้อนด้านข้างดู เห็นไหมคะตัวนี้จะมีครีบระบายความร้อนด้านข้างทำให้แบบว่าระบายความร้อนได้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันให้ดูนะคะเปิดเครื่องนะคะตัวนี้จะเปิดปิดตามการทำงานของก๊อกน้ำนะคะเริ่มจากเปิดนะ เครื่องทำงานแล้วนะคะ ตัวนี้พวกนี้นะคะเครื่องน้ำมันจะมาเยอะกว่าปกตินะคะ แล้วเดี๋ยวเราปิดกันนะคะเดี๋ยวเครื่องจะหยุดทำงานอัตโนมัติ เห็นไหมคะเครื่องก็จะหยุดแล้วนะคะ ตามนี้เลยนะคะมาพร้อมกับ อย่างที่บอกฝาครอบนะคะถ้าสมมุติใครจะใช้แบบว่าไม่ใช้ฝาครอบนะคะก็สามารถทำเป็นฝั่งทำน้ำออกนะคะได้ออกตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะก็คือมี2ฝั่งในการทำน้ำออกนะคะทางเข้าก็จะมีเขียน in กับ out ตามนี้เลยนะคะก็คือประกอบตามรูปแบบนี้เลยถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะคะก็แจ้งชื่อเบอร์โทรเข้ามาให้กับแอดมินได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ